ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ ก่อนหน้านี้ที่เราทำเป็น point load อย่างเดียวนะครับทำ point load อย่างเดียวทำตัวที่เป็นเอ่อ moment นะครับ couple moment ที่กระทำอย่างเดียว เดี๋ยวข้อนี้เราเอา มารวมกันมากนะครับ มารวมกันมาก และก็จะได้เห็นความเป็นไปเห็นความน่าสนใจฝึกฝนนะครับ ฝึกฝน ผมรู้สึกว่า สองสาม คลิปที่ผมเพิ่งปล่อยออกไปเนี่ยคุณภาพมันต่ำนะครับ มันมันไม่ชัดเลยนะครับ มันไม่ชัดเลย หรือว่าอินเทอร์เน็ตผมมีปัญหายังไงก็ไม่ทราบนะครับ แต่หวังว่าอินเทอร์เน็ตของทุกท่านจะไม่มีปัญหานะครับผม แล้วก็สามารถกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้กับผมด้วย ผมจะได้รู้เนาะว่าทุกท่านนั้นกำลังเรียนเรื่องนี้อยู่ และจะได้ทำคลิปออกมานะครับทำคลิปออกมา บางทีทำคลิปด้วยมีคนดูมันก็เศร้านะครับ มันก็เศร้า ดังนั้นก็อยากให้นะครับ อยากให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนี่อ่อนเป็นพระเอกลิเกเลยนะครับ โอเคละข้อนี้มันมีความสวยงามอย่างหนึ่งครับ เนื่องจากมันมี distribution load ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวโมเมนต์ที่มากระทำณจุด B ณจุด B ด้วย เอาละครับ อ่านโจทย์กันก่อนครับ Draw the shear moment diagram of the beam โอเค shear and moment diagram ก่อนอื่นเลย อย่าถึงยังไม่ต้องทำอะไร ใช้ความรู้ความสามารถของเราในช่วงนะครับ ในช่วงในช่วงก่อน midterm สักเล็กน้อยในการหา support นะครับ ในการหา support ผมบอกแล้วนะว่า เรื่องนี้ผมอาจจะไม่ได้ตั้งสมการหา support เหมือนกับครั้งที่ผ่านมานะครับ เหมือนกับเรื่องที่เราที่เรา เรียนก่อนหน้านี้มากสักเท่าไหร่นัก มากสักเท่าไหร่นัก อย่าลืมนะครับทุกท่านครับ จุด A นะครับ จุด A จุด A จุด A เป็น pin support นะครับ เป็น pin support จุด C เป็น roller pin support ของเราออกมาก็ต้องมีแรงต่อต้านในการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งและในแนวราบนะครับ ก็จะออกมาเป็นนะครับ น่าจะออกมาเป็น A Y และก็ออกมาเป็น A X และตัวนี้ก็ออกมาเป็น C Y นะครับ C Y ทุกท่านครับ อยากให้ทุกท่านกดหยุดนะครับ กดหยุดแล้วก็ช่วยกันหาคำตอบอ่ะช่วยช่วยกันหา A A Y นะครับ A X เนี่ยทุกท่านรู้อยู่แล้ว sigma sigma F sub X มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ A X เนี่ยมีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ อยู่แล้ว อยากให้ทุกท่านช่วยกันนะครับ ลองกด stop และการหา C นะครับ การหา A Y กับ C Y สักนิดหนึ่งเนาะ โอเคนะครับ อ่ะ เมื่อทุกท่านหาตัวนี้นะครับ distribution load ที่เป็นสี่เหลี่ยมจำได้ไหมว่าแรงมันจะลงตรงกลาง แรงลงตรงกลางมีค่าเท่ากับสองคูณห้านะครับสองคูณห้ามีค่าเท่ากันกับ สิบ และห่างออกมาตัวนี้เป็น สองจุดห้า เนาะเผื่อคนไหนไม่ได้ โอเค ผมจะข้ามจุดนั้นไปนะครับ ผมจะข้ามจุดนั้นไป จะได้ข้อนี้จะได้ไม่ยาวมาก แต่ทุกท่านต้องทำให้ได้ก่อนนะ เหตุผลที่คนเขียน free body diagram เอาเขียน shear and moment diagram ไม่ได้ เพราะบางครั้งนะครับ เพราะบางครั้งไปหา support reaction ผิดนะครับ ไปหา support reaction ผิด ผมว่าเราต้องเก็บตัวนี้ให้ได้ก่อน เพราะการแค่หา support reaction ได้ก็ได้คะแนนแล้วนะครับ ไม่ได้ก็ก็ได้คะแนนแล้วนะ โอเค แต่เราจะเก็บเต็มครับ ซี วาย ก็เลยมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดห้า กิโลนิวตันเนาะ เอ วาย ก็จะมีค่าเท่ากับเท่ากับ สองจุดห้า กิโลนิวตัน เราจำได้ว่าถ้าเกิดมี distribution load ออกมาถ้าเกิดคานนะครับ เราจะเขียนไดอะแกรม เราจะแบ่งกันเป็นช่วงเป็นช่วง ถ้าเกิดมีอะไรก็ตามมากระทำแบบไม่ต่อเนื่องในลักษณะอย่างนี้ อย่างเช่นข้อนี้ครับ ข้อนี้ครับ อยู่เฉยๆมีแรง distribution load มากระทำแค่ถึงจุด B หลังจากนั้นไม่มีแรงอะไรมากระทำเลย ไม่มีแรงอะไรมากระทำเลย ดังนั้นเราก็จะเกิดการแบ่งฮะ แบ่งคิด แบ่งคิด ช่วงแรกเราจะแบ่งตั้งแต่ x เท่ากับศูนย์ถึง x นะครับ เท่ากับห้า อีกช่วงหนึ่งนะครับ อีกช่วงหนึ่งก็ x นะครับ น้อยมากกว่าห้านะครับ มากกว่าห้า และก็น้อยกว่าสิบนะครับ น้อยกว่าสิบ โอเคนะ ลองเขียนสมการดู ผมจะลองตัดส่วนนี้ออกมาก่อนครับ ลองตัดส่วนนี้ออกมาก่อน ผมจะลองตัดส่วนนี้ออกมาก่อน อุ๊บมาตัดส่วนนี้ออกมาก่อน อ่า ตัด ปกตินะครับ เราก็ตัด ตัด ตัด ตัดทีละเล็กทีละน้อย แต่เราสามารถหาสม เนื่องจากความต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากความต่อเนื่อง เราสามารถเขียนสมการอธิบายทั้งหมดได้ อธิบายทั้งหมดได้ โอเคนะ โอเคนะครับ เขียนออกมาเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆ เป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆ จากฝั่งนี้นะครับ จากฝั่งนี้ออกมากลายเป็นชิ้น โอเค เป็นชิ้นนี้นะครับ เป็นชิ้นนี้ มีแรงอะไรกระทำกับเขาบ้าง ณ จุดนี้ก็มีตัวแรกก็คือ เอ วาย มีค่าเท่ากับ สองจุดห้า กิโลนิวตัน สองจุดห้า กิโลนิวตัน มีแรงนะครับ มีแรง มีแรง มีแรงที่เป็น distribution load ที่กระทำอยู่ แรงที่เป็น distribution load ที่กระทำอยู่นะครับ โอ โอเค นะครับ distribution load ที่กระทำอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ในลักษณะนี้ distribution load ที่กระทำมีลักษณะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับ ลักษณะที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมออกมานะครับ สี่เหลี่ยมออกมา ก็จะต้องเป็นแรงนะครับ แรงของเขาจะต้องลงตรงกลาง แรงของเขาต้องลงตรงกลาง ขนาดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ขนาดมีค่าเท่ากับสองครับ คูณอยู่กับระยะจากนี่ถึงนะครับ จากนี่ จากนี่ถึงจุดใดๆก็คือ x จากนี่ถึงจุดใดๆก็คือ x นะครับ ก็คือ x ดังนั้น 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 ดังนั้นก็กลายเป็นสองนะครับสองคูณอยู่กันกับ x สองคูณอยู่กันกับ x ระยะห่างนะครับระยะห่างเพราะต่อจากไปต่อจากไปเราจะต้องหาเราจะต้องหาโมเมนต์นะครับโมเมนต์ณจุดสุดท้ายของ section ที่เราตัดจุดสุดท้ายของ section ที่เราตัดเราต้องการ moment arm ของแรง สอง เอ็กซ์ ตัวนี้ห่างเท่าไหร่นะครับห่างเท่าไหร่จากจุดที่เราตัดนั่นก็คือห่างออกมานะครับห่างออกมาถ้าทั้งหมดทั้งมวลยาว x ครึ่งหนึ่งของตัวนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วน สอง x เศษหนึ่งส่วน สอง x เขียนกำกับออกมาก็กลายเป็นนะครับก็กลายเป็นระยะเศษหนึ่งส่วน สอง x เศษหนึ่งส่วน สอง x โอเคนะมีอะไรอีกมีอะไรอีกอย่าลืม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 เราต้องการหา shear and moment หา shear and moment เขียนในลักษณะที่เป็นบวกไว้ก่อนเขียนลักษณะที่เป็นบวกไว้ก่อน shear ที่เป็นบวกคือทำให้วัสดุหมุนตามเข็มนาฬิกาก็คือในลักษณะนี้ก็คือต้องชี้ลงนะครับเพื่อให้วัสดุหมุนตามเข็มนาฬิกาคือ V โมเมนต์คือทำให้โก่งเป็นรอยยิ้มโมเมนต์คือทำให้โก่งเป็นรอยยิ้มก็ลักษณะนี้ก็คือชี้โมเมนต์ในลักษณะนี้เสร็จปั๊บเขียนออกมาเป็นสมการครับเขียนมาเป็นสมการ ซิกมา F sub ซิกมา F sub y มีค่าเท่ากับศูนย์เกิดการสมดุลถ้าเกิดการสมดุลชี้ขึ้นเป็นบวกซิกมา F sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์ดังนั้นครับดังนั้นครับมีตัวไหนบ้างชี้ขึ้นมีตัวไหนบ้างชี้ลงชี้ขึ้นมีนะครับชี้ขึ้นมี ay ชี้ลงมีหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับ x และก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว v ตัว shear ของเรานั่นเองเลยกลายเป็นครับเลยกลายเป็น สองจุดห้า สองจุดห้า ลบ สอง เอ็กซ์ ลบ v ลบตัว shear มีค่าเท่ากันกับศูนย์ shear ของเราออกมานะครับ shear ของเราออกมามีค่าเท่ากันกับ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า ลบ สอง เอ็กซ์ นะครับ สองจุดห้า ลบ สอง เอ็กซ์ โอเค คนไหนจะเขียนหน่วยก็เขียนให้เรียบร้อยนะตอนสอบอาจารย์บางท่านเนี่ย fix เรื่องหน่วยนะครับแต่ผมก็อ่านะฮะลายมือไม่สวยนะครับเขียนบ้างไม่เขียนบ้างถ้าไม่ลืมก็จะเขียนนะครับถ้าไม่เขียนก็แสดงว่าผมลืมนะครับผมโอเคตัวถัดมาครับตัวโมเมนต์โมเมนต์ถ้าเกิดสมดุลจริงโมเมนต์ที่ตามเข็มนาฬิกาเป็นบวกซิกมาโมเมนต์นะครับซิกมาโมเมนต์ผลรวมของโมเมนต์มีค่าเท่ากับกับศูนย์เป็นโมเมนต์รอบจุดสุดท้ายที่เราตัดมีตัวโมเมนต์ตัวไหนบ้างโมเมนต์ตัวแรกคือตัว bending moment ตัวนี้ที่เราต้องการหาคือ M นะครับ M M มีทิศทวนเข็มนาฬิกาออกมาเป็นบวก โมเมนต์ที่เกิดจากแรง distribution load มีทิศตามเข็มนาฬิกาออกมาเป็นลบ และก็โมเมนต์ที่เกิดจากตัว เอ วาย ตัว เอ วาย นะครับ มีทิศตามเข็มนาฬิกาออกมานะครับ ออกมาเป็นลบนะครับ ขออภัยครับ distribution load ทิศทวนเข็มนาฬิกาออกมาเป็นบวก โอเคนะอ่ะเขียนดีกว่าครับ เขียนดีกว่า พูดเดี๋ยวมันสับสนนะครับ ออกมาตัวแรกก็กลายเป็น M ครับ ที่มีลักษณะเป็นบวกนะครับ ไปบวกกับไปบวกกับนะครับ สอง เอ็กซ์ คือแรง สอง เอ็กซ์ คือแรง ระยะทางจุดหมุนห่างออกมาก็คือเศษหนึ่งส่วน สอง เอ็กซ์ เศษหนึ่งส่วน สอง เอ็กซ์ โอเคไหมครับ แล้วก็เป็นลบอยู่กับ สองจุดห้า ระยะทางห่างจากจุดหมุนของเราก็คือ x กลายเป็น สองจุดห้า คูณอยู่กับ x มีค่าเท่ากันกับศูนย์นะครับ มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ดังนั้นครับ โมเมนต์ของเราออกมาเลยมีค่า m มีค่าเท่ากับ สองจุดห้า สองจุดห้า x ลบ x กำลังสองนะครับ สองจุดห้า x ลบ x กำลังสอง ได้ออกมาอีกตัวหนึ่ง ได้ออกมาอีกตัวหนึ่ง โอเคนะ ได้ออกมาอีกตัวหนึ่ง โอเค ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ เราตัดมาแล้วชิ้นแรกนะครับ เราตัดมาแล้วชิ้นแรก ขอไปตัดมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ไปตัดอีกหนึ่งชิ้น ก็คือส่วนที่นะครับ ส่วนที่ห่างออกมาในลักษณะนี้ ในลักษณะนี้ ตัวชิ้นที่เราแบ่งก็คือชิ้นที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงระหว่างแรง เกิดการเปลี่ยนระหว่างแรงนะครับ ผมก็จะเอาชิ้นนี้ออกมาอีกชิ้นหนึ่งตัดออกมานะครับ ตัดออกมานะตัดออกมาอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวสมการที่เราเพิ่งเขียนออกมา มันคือสมการที่ใช้ในการอธิบายเมื่อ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  x นะครับ เมื่อ x เมื่อ x สมการนี้ก็คือศูนย์ x มีค่าเท่ากันกับศูนย์และน้อยกว่าห้า ตัวถัดมาเราต้องการสมการในการอธิบายเมื่อ x นะครับ เมื่อ x ระยะทางของเรามีค่ามากกว่าห้านะครับ และก็น้อยกว่าสิบเมตรนะครับ มากกว่าห้าและน้อยกว่าสิบเมตร โอเค เขียน Free Body Diagram ณจุดนั้นออกมาก่อน Free Body Diagram ณจุดนั้นออกมาก่อน แสดงว่าเมื่อเราไปถึงจุดที่มากกว่าห้าแต่น้อยกว่าสิบก็จะออกเป็นลักษณะนี้ มีแรงอะไรกระทำกับเขาบ้าง มีแรงอะไรกระทำกับเขาบ้าง ตัวแรกเลยก็มีตัว distribution load มีตัว distribution load ครับ มีตัว distribution load ที่มากระทำในลักษณะนี้ distribution load distribution load มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่นะครับ distribution load มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ก็บอกว่าไอ้ distribution load ที่ว่านี้มีค่าเท่ากันกับ มีค่าเท่ากันกับ สอง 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 คูณอยู่กับระยะความยาวคือห้า มีค่าเท่ากันกับสิบกิโลนิวตัน จำได้ไหมครับ จำได้ไหมว่าจากนี่ถึงนี่คือห้าเมตรนะครับ จากนี่ถึงนี่คือห้าเมตร ตัวที่เราต้องการหาคือ x นะครับ คือ x ใดๆ ซึ่งมากกว่า ห้า แต่น้อยกว่า สิบ ตัวปลายตัวนี้มีตัวอีกตัวหนึ่งที่เราอย่าลืมเขานะครับ มีโมเมนต์มากระทำในลักษณะตามเข็มนาฬิกา ห้าสิบ กิโลนิวตัน ห้าสิบ กิโลนิวตัน โอเคละ โอเคละ อีกตัวหนึ่งที่เราอย่าลืมก็คือเราต้องการ take moment ที่จุดนี้ take moment ที่จุดนี้ เราต้องการ moment arm ของไอตัว distribution load ตัว distribution load moment arm ของตัว distribution load มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เราก็ไปกันเลยว่า ไอตัว moment arm ของตัว distribution load distribution load สี่เหลี่ยมจะต้องลงตรงกลาง moment arm ถึงจุดนี้ก็จะต้องมีค่าเท่ากันกับ มีค่าเท่ากันกับ มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ครับ ถ้าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ถ้าทั้งหมดทั้งมวลนี้ยาว x นะครับ ยาว x ยาว x นี่ถึงนี่ยาว สองจุดห้า สองจุดห้า ครึ่งหนึ่งของ ห้า แสดงว่าระยะตัวนี้ก็กลายเป็น x ลบ สองจุดห้า นะครับ x ลบ สองจุดห้า และก็อย่าลืมมีตัว ay ด้วยนะ อยู่ตรงนี้นะครับ ay ay ที่เราหามามีค่าเท่ากับ สองจุดห้า กิโลนิวตัน สองจุดห้า กิโลนิวตัน โอเค เอาพระเอกล่ะ เอาพระเอกหน่อย shear ที่ทำให้เกิดหมุนตามเข็มนาฬิกา วัสดุหมุนตามเข็มนาฬิกา ในลักษณะนี้ก็ต้องมีตัว shear force ที่ชี้ลงเป็นบวก โมเมนต์ที่ทำให้เกิดการโก่งตัวในลักษณะรอยยิ้ม ก็ต้องเป็นโมเมนต์ในลักษณะนี้ ในลักษณะนี้ ครบครับ เขียนเป็นบวกไว้ก่อน เขียนเป็นบวกไว้ก่อน free body free body diagram นี่แทนทุกอย่างเป็นบวกไว้ก่อน เดี๋ยวเป็นลบมันจะบอกเราเอง ตอนที่เราคำนวณ ตอนที่เราคำนวณ อ่า ตอนที่เราคำนวณ ตัวต่อมาครับ คำนวณกันเลยดีกว่า sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับศูนย์ sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์เนาะแบบนี้ไม่มีแรง horizontal กลายเป็นบวกครับ ชี้ขึ้นเป็นบวก sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์ มีอะไรบ้าง sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ออกมาเลยกลายเป็นครับ แรงชี้ขึ้น แรงชี้ขึ้น สองจุดห้า ชี้ลง สิบ distribution load แล้วก็ชี้ลงอีก v นะครับ เป็น shear force เลยกลายเป็น สองจุดห้า ลบไปอีก สิบ และลบไปอีก v มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ดังนั้น v ในช่วงนี้เป็นค่าคงตัว ลบ เจ็ดจุดห้า กิโลนิวตัน ลบ เจ็ดจุดห้า กิโลนิวตัน อ่า ได้มาแล้วตัวแรก อีกตัวหนึ่งเป็นโมเมนต์ครับ ซิกมาโมเมนต์มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ให้ทิศทวนเข็มนาฬิกา ให้ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกนะครับ ให้ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก มีโมเมนต์ตัวไหนบ้าง มีโมเมนต์ตัวไหนบ้าง โมเมนต์ตัวแรกนะครับ ก็คือตัว M นะครับ ตัว M รอบจุดนี้นะ โมเมนต์ตัวแรกรอบจุด M ทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก ก็มีตัวที่ สิบ ห่างจากตัวนี้ x ลบ สองจุดห้า มีทิศ ทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกเช่นเดียวกัน เอ วาย ทิศตามเข็มนาฬิกาเป็นลบนะครับ และก็ตัว ห้าสิบ นะครับ ตัว ห้าสิบ เป็นทิศตามเข็มนาฬิกานะครับ ทิศตามเข็มนาฬิกาก็เป็นลบ เช่นเดียวกัน เลยกลายออกมาเป็นครับ ออกมาเป็น M นะ M ไปบวกกับ สิบ distribution load นะครับ ห่างจากตัวนี้คือ x ลบ สองจุดห้า x ลบ สองจุดห้า แล้วก็เป็นลบ สองจุดห้า x นะครับ แล้วก็เป็นลบห้าลบห้าสิบนะครับ ลบห้าสิบ ตัวโมเมนต์นะครับ ห้าสิบ มีค่าเท่ากันกับศูนย์อ่าโมเมนต์ของเราออกมานะครับ โมเมนต์ของเราออกมา สมการออกมา โมเมนต์เลยมีค่าเท่ากันกับลบ เจ็ดจุดห้า x บวกกับ เจ็ดสิบห้า นะครับ ได้สมการมาอีกตัวหนึ่ง ครบแล้วครับทุกท่านนะครบแล้วครับ ครบแล้วครับ สมการของเราได้ออกมาครบเรียบร้อยแล้วในการเขียน shear force นะครับเออ shear shear and moment diagram ช่วงแรกนะครับในช่วงระหว่างนี้ก็ใช้สมการด้านบนที่เพิ่งหามานะครับช่วงที่ x อยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงห้า พอ ศูนย์ถึงสิบ ก็ใช้สมการตัวด้านล่างที่เราเพิ่งหามา อย่าลืมนะครับการแบ่งส่วนเราแบ่งนะครับเราแบ่งการหาแบ่งการหาในลักษณะนะครับในลักษณะถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเราก็ใช้นะครับเราก็ใช้ ตัวนั้นในการแบ่งตัวนั้นในการแบ่ง โอเคผมอาจจะต้อง zoom in นิดนึงผมหวังว่าทุกท่านน่าจะจำสมการได้น่าจะจำสมการได้นะครับสมการในช่วงแรกสมการในช่วงแรกนะครับตัว shear กับตัวโมเมนต์ shear and moment นะครับ shear and moment ขอแบ่งตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็น ห้า ตัวที่เป็น สิบ นะครับอ่าอันนี้เป็น ห้า เมตรนะอันนี้เป็น สิบ เมตรนะครับสิบ เมตรตัวตรงปลายอันนี้เป็น x ที่มีหน่วยเป็น m ไอ้นี่ก็เป็น x หน่วยเป็นเมตรนะครับหน่วยเป็นเมตรหน่วยเป็น m นะครับแล้วก็มี shear กิโลนิวตันและก็มีโมเมนต์กิโลนิวตัน ทุกท่านครับทุกท่านจำได้ไหมครับเมื่อเราแทนค่าสมการตัวแรกสมการตัวแรกนะครับตัว shear ในช่วงแรกเอาช่วงแรกก่อนนะเอาช่วงแรกก่อนช่วงนี้นะครับช่วงนี้ช่วงนี้ ช่วงนี้เราบอกว่า v มีค่าเท่ากับ สองจุดห้า ลบ สอง x แทนค่า x มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ตัวแรก shear ออกมานะครับออกมาก็กลายเป็น สองจุดห้า สองจุดห้า นะครับอ่าแทน shear ออกมาอีกทีนึงนะครับ v มีค่าเท่ากับ สองจุดห้า ลบ สอง นะครับ x ตัวนี้ก็คือ ห้า ออกมา shear ของเราออกมาเลยกลายเป็นนะครับเลยกลายเป็นลบนะครับลบ ลบ เจ็ดจุดห้า ลบ เจ็ดจุดห้า แล้วก็เป็นสมการเส้นตรงนะครับเป็นสมการเส้นตรงออกมาสมการเส้นตรงออกมานะครับสมการเส้นตรง shear มีค่าเท่ากับศูนย์เมื่อ x มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า และได้ออกมากลายเป็น ลักษณะนี้ตัวแรก อันนี้ทุกท่านไปแทนค่าสมการหานะ ไม่ยากนะครับ v มีค่าเท่ากับ v มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ ลืมนะครับผม v มีค่าเท่ากับ สองจุดห้า ลบ สอง x v มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ก็มีค่าเท่ากับ สองจุดห้า หาร สอง นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ที่ shear มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ โอเคเนาะ หลังจากนั้นจนถึง สิบ shear ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ เจ็ดจุดห้า ตามสมการที่สองที่เรานะครับ ตามสมการที่สองที่เราเพิ่งหามา shear ออกมาเลยกลายเป็นเลยกลายออกมาเป็น ลบ เจ็ดจุดห้า จนถึงตัวนี้นะครับ จนถึงตัวนี้ โอเค ครบนะครับ ครบ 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 ไปดูโมเมนต์กันบ้าง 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 ถ้าคนไหนจำได้ผมเคย mention ไปนะว่า ผมเคยพูดไปว่า เฮ้ย โมเมนต์กับ shear เนี่ย มัน มันก็ มันก็มีความสัมพันธ์อะไรของมันอยู่ ความสัมพันธ์อะไรของมันอยู่นะครับ อ่า ความสัมพันธ์อะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอาผมต้องจบ จบคลิปแล้วนะครับ อ่าต้องจบคลิปแล้ว เดี๋ยวท่านไปพูดกัน ไปคุยกันต่อนะครับ ไปคุยกันต่อ โอเค สมการตัวแรกครับ สมการตัวแรกที่ใช้ในการอธิบายโมเมนต์ช่วงแรกคือ สองจุดห้า จำได้ไหม สองจุดสองจุดห้า x ลบ x กำลังสอง x มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ มวล เอ่อ มวลมัน อ่ะ m โมเมนต์ก็มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ โมเมนต์มีค่ากันกับ ศูนย์ เป็นสมการกำลังสองอะสมการกำลังสองก็จะเป็นจุดโค้งๆ จุดโค้งๆ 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 แล้วก็ไปสูงสุดที่อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสองห้า เมตร เช่นเดียวกัน จุดดังกล่าวนะครับ จุดดังกล่าว จุดดังกล่าวนะครับ จุดดังกล่าว โมเมนต์มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้าหก ลองหาดูนะ ลองหาดู และก็โมเมนต์จะตกไปที่นะครับ ตกไปที่ลบ สิบสองจุดห้า เมื่อ x มีค่าเท่ากันกับ ห้า ลองแทนค่าดูนะ และก็จะเป็นออกมาเป็นเส้นโค้งในลักษณะนี้ เพราะเป็นสมการกำลังสอง พอเสร็จปั๊บครับ พอเสร็จปั๊บอีกสมการหนึ่ง อีกสมการหนึ่ง มันมีโมเมนต์นะครับ มีโมเมนต์มากระทำ มีโมเมนต์มากระทำ ที่จุดนี้เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ เท่ากับ ห้าสิบ แทนค่าในสมการดูก็ได้นะครับ แทนค่าในสมการดูก็ได้ พอ m นะครับ พอ m ขึ้นมานะครับ พอ m ขึ้นมา พอ m ขึ้นมา มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ มันให้มันเกิดตัวนี้พุ่งปื๊ดขึ้นไปฮะ พุ่งปื๊ดขึ้นไปอยู่ที่นะครับ พุ่งปื๊ดขึ้นไปอยู่ขึ้นมา สามจุดสามสิบเจ็ดจุดห้า สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า อ่า และก็นะครับ และก็ และก็ และก็ลงออกมาเป็นเส้นตรงจนถึงนะครับ จนถึง m มีค่าเท่ากันกับ อ่า x มีค่าเท่ากันกับ สิบ โมเมนต์มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ นะครับ และก็ออกมามีลักษณะอย่างนี้ ลองแทนค่าดูนะครับ ลองแทนค่าดู ลองแทนค่าดู ผมว่าข้อนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ข้อนี้ค่อนข้างสวย แล้วก็ไม่ยากมาก ไม่เสียเวลามาก ลองเขียนสมการ เขียนกราฟดูว่าจะออกมาเป็นลักษณะไหน เดี๋ยวผมนะครับ เดี๋ยวผมต้องต้องไปแล้วนะครับ ทุกท่านฮะต้องไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะไปเรียนรู้ในเรื่องการหาความสัมพันธ์ของมัน ทุกท่านก็จะทำความเข้าใจกันว่าเออถ้าเกิดมีตัวภายนอกมากระทำนะ ตัวภายในเป็นเท่าไหร่เป็นยังไงนะครับ เราก็จะได้ลองแทนค่ากันดู ลองแทนค่ากันดูนะครับ ลองแทนค่ากันดูว่าเป็นยังไงว่าเป็นยังไงอ่ะเอาละครับ ลองแทนค่าดูนะในช่วงมันมีสองช่วงนะครับ มีสองช่วง ช่วงที่เป็นช่วงที่เป็นไอตัวนี้สมการหนึ่งในการอธิบาย อีกช่วงนี้ก็ใช้อีกสมการหนึ่งในการอธิบายอ่าผมว่าถ้าคนไหนงงๆอยู่ ลองดูสักพักแล้วก็ลองแทนค่าดูนะครับ ลองแทนค่าดูทำไมเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า ทำไมตัวที่ x มีค่าเท่ากันกับศูนย์ถึงมีค่าเท่ากันกับศูนย์ด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเจอกันใหม่นะครับ ทุกท่านเนี่ยเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ